จังหวัดลพบุรีจัดโครงการน้ำพระทัยพระราชทานส่วนภูมิภาคสภาสังคมสงเคราะห์ 77 จังหวัดประจำปี 2567 เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันที่ 21 สิงหาคม 2567 ที่โรงเรียนการศึกษาคนตาบอดและคนตาบอดพิการซ้ำซ้อน ลพบุรี ตำบลนิคมสร้างตนเอง อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี นายอำพล อังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานเปิดโครงการน้ำพระทัยพระราชทานส่วนภูมิภาคสภาสังคมสงเคราะห์ 77 จังหวัด ประจำปี 2567 ทั้งนี้เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในเดือนกรกฎาคมและเดือนสิงหาคม 2567 โดยมีนางสุวจี สิริปัญโญประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดลพบุรีและนายกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยนายอภิชาติ โล่สุวรรณประธานกรรมการประสานงานส่วนภูมิภาคสภาสังคมสงเคราะห์หัวหน้าส่วนราชการคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดชมรมแม่ดีเด่นแห่งชาติประจำจังหวัดลพบุรี หัวหน้าส่วนราชการตลอดจนเจ้าหน้าที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธี ตามที่สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมรับพระราชเสาวนีในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงดำเนินงานโครงการน้ำพระทัยพระราชทานสภาสังคมสงเคราะห์มาเป็นปีที่ 26 สภาสังคมสงเคราะห์โดยปีนี้ร่วมกับจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรีชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดและชมรมแม่ดีเด่นแห่งชาติประจำจังหวัดลพบุรีจัดกิจกรรมโครงการน้ำพระทัยพระราชทานภูมิภาคสภาสังคมสงเคราะห์ 77 จังหวัดประจำปี 2567 เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในเดือนกรกฎาคมและเดือนสิงหาคม 2567 การจัดโครงการน้ำพระทัยพระราชทานส่วนภูมิภาคสภาสังคมสงเคราะห์ 77 จังหวัดประจำปี 2567 ของจังหวัดลพบุรีในครั้งนี้มีกิจกรรมประกอบด้วยการเลี้ยงอาหารกลางวันให้แก่เด็กนักเรียนคนพิการตาบอดซ้ำซ้อนจำนวน 103 คนและมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคโดยเหล่ากาชาดจังหวัดและส่วนราชการต่างๆของจังหวัดลพบุรีร่วมบริจาค สนองแท่นสูงเนิน ผู้อำนวยการศูนย์ข่าวประจำจังหวัดลพบุรีประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรีรายงาน